สวัสดีครับ ผมตั้งกวงจือสองฮวงจุ้ยดวงจีนครับ วันนี้จะพูดถึงดวงจีนหน่อย ดวงจีนนะ ผมสองป้อยหลีชี้แถวนะ ไม่เป็นภาษาจีนผมก็สอนได้ เนี่ย แต่ จำเป็นต้องเรียนรู้พรรคสัญลักษณ์ ของป้อยหลีเนี่ย ส่งในลูกศิษย์เรียนกับผมนะวงเล็ก แค่หนึ่งแค่ครึ่งวงเขาก็ ไทยเป็นเรื่องเป็นราวได้แล้วเนี่ย คือหลักการแบบนี้อยู่ที่ห้าธาตุกับ หมู ห้าธาตุกับเซขัก โกเกิดกับพิคักเนี่ย วันนี้พูดถึงหลักการพิคัก เนี่ย อันนี้ปีเดิงวังวังก็คือธาตุของเราเป็นน้ำ น้ำพิคักไฟ น้ำพิคักไฟเนี่ย น้ำยิง อันนี้ไฟอยู่ ปีเดิง อยู่ที่ถังเดิง ถังเดิงว่าสีบงจุดนี้เกี่ยวกับการติดต่อ การติดต่อพึ่งฝูงสังคม การเดินทาง สิ่งที่เจอเราพิฆาต น้ำพิฆาตไฟก็คือโชคลาภ เอาไว้นะ เราเป็นน้ำพิฆาตไฟเพราะนั้นไฟเป็นโชคลาภของเรา เนี่ยโชคลาภของเราอยู่ที่ถังเดินราศีบง จุดนี้เกี่ยวกับการติดต่อสังคม พึ่งฝูงการเดินทางเพราะนั้นนะ ถ้าเราเป็นเซลล์เนี่ย จะ รับได้ในตังดีนะ ตอนที่สองเหมือนกัน ธาตุทองพิฆาตธาตุไม้เนี่ยเพราะนั้นไทยเหมือนกัน เดี๋ยวนี้เรียกว่ายิกคักบุตรกะ ถามว่าพิคักอันนี้